เหยียบปุ๊บนะครับ ความรู้สึกคือแรงมากนะครับ แต่ นิ่มสบายแล้วขับง่ายมาก สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่ถ้าเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็คน inbox เข้ามาถามนะครับ คือ ผมว่าช่วงนี้ด้วยเนาะคือมีรถรุ่นหนึ่งที่คนถามเยอะสุดก็คือ บี เอ็ม Series ห้า ตัว เอฟ สิบ ตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะ ห้าสองห้า ดี ตัวท็อปสุดนะครับ มีคนถามมาเยอะมากว่ามี ห้าสองห้า ดี ไหม ทั้งตัว M Sport แล้วก็ ตัว Luxury นะครับ ผมต้องบอกเลยวันนี้มาแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน บี เอ็ม Series ห้า นะครับ ห้าสองห้า ดี M Sport นะครับ ตัว LCI คำว่า LCI เนี่ยความหมายของ BMW ก็คือตัวตัวที่เป็น Minor Change แล้วนะครับ คันนี้เป็น Top Option ที่สุดนะครับ ก็คือแพงที่สุดของตัว Series ห้า นะครับ Option เยอะที่สุดแล้วนะครับ ราคามือหนึ่งคือสามล้านเก้านะครับ ตัวนี้เป็นรถตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้ว ซึ่งโฉมต่อไปจะเป็น จี สามสิบ เหมือนที่ผมเคยรีวิวนะ ตัวนี้อย่างแรกนะครับ ความรู้สึกเอ่อที่ผมได้ลองเนาะ ผมอยากให้ทุกคน ถ้าดูคลิปหลายๆคลิปนะครับ ที่ผมรีวิว บี เอ็ม Series ห้า มาค่อนข้างเยอะ ผมบอกเลยว่าผมอยากให้คุณได้ลอง บี เอ็ม Series ห้า คันนี้จริงๆนะครับ เพราะหนึ่งอย่างแรกก่อนเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวผมปรับไปเป็นโหมดสปอร์ตก่อนนะครับ อ่า ผมอยากรู้สึกอย่างแรกก่อนเนาะ ผมลองเหยียบ kick down นะครับ ความรู้สึกอย่างแรกเนาะ นี่คือ เหยียบปุ๊บนะครับ ความรู้สึกคือแรงมากนะครับ แต่ นิ่มสบายแล้วขับง่ายมาก ไม่รู้เลยนะครับว่าจริงๆความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็อย่างที่สองคือตัวเนี้ย LCI แล้วเป็นตัวพวงมาลัยใหม่แล้วนะครับ เป็นพวงมาลัย M Sport ที่เป็นวงกลมเนาะ ตัว ห้าสองห้า ดี นะครับ ที่คนถามหาบ่อยๆในปี LCI แล้วเนี่ยจะมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็คือตัว M Sport เป็นตัวท็อปสุดนี้นะ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Luxury นะครับ ซึ่งพวงมาลัยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว Luxury เนี่ยจะไม่ใช่เป็นชุดชุดแต่ง M Sport แต่เป็นข้างหลังเป็นสามจอนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมว่ามีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว LCI ตัวนี้นะ เกิดอย่างนี้แล้วกันตัว เอฟ สิบ นะครับ LCI มันจะประมาณปี สองพันสิบสี่ ประมาณ สิบ ปลาย สิบสี่ นะครับ ถึงประมาณ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะตัวเนี้ยจะเป็นโมเดลเดียวกันหมดนะครับ แล้วก็แรงม้าเนี่ย เครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องเอ่อ Twin Power Turbo นะครับ ตัวนี้ประมาณ สองร้อยสิบ กว่าแรงม้านะครับ แต่หนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือตัวช่วงล่างนะครับ แล้วก็แรงบิดมันจะมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ภายในจะค่อนข้างสบายเลย แล้วก็ option เยอะมากนะครับ ตั้งแต่ แอล อี ดี Adaptive นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ แล้วมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งสามารถเปิด option จากตรงนี้ได้นะครับ ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ก้านเกียร์เนี่ย เราสามารถกดตัวนี้เนี่ย มันจะมีตัว แอล อี ดี ตัว Adaptive นะครับ ไฟข้างหน้าจะเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว เวลาเราเปิดไฟสูงเราเปิดไฟข้างหน้านะครับ มีรถสวนมาเนี่ย ถ้าเรากดปุ่มเนี้ย อ่า กด แอล อี ดี ตัวนี้ตอนมืดนะครับ ตรงปลายตรงนี้กดเข้าไปนะครับ ไฟที่ส่องไปข้างหน้าเนี่ย มันจะทำการหลีกรถที่สวนเรามา หรือรถที่เราตามหลังเขาอยู่นะครับ ผมว่าฉลาดมากเลยด้วยระบบตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นหลักๆก็จะมี Paddle Shift นะครับ ผมว่าพวงมาลัยตัวนี้พอได้จับ Paddle Shift มันพอดีมือมากนะครับ อย่างที่สองก็คือ Option ตัว iDrive ตัวนี้เป็น iDrive ใหญ่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มี voice control ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Option ทั้งหมดที่เราได้ใช้เนี่ย เราสามารถต่อทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมใช้ Option ในการต่อ Spotify นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ Spotify ตัวนี้ผมต่อ Spotify อยู่นะครับ เห็นเลยว่าเราสามารถเลื่อน track นะครับ จากการกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามัลติมีเดียแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้อยู่ในรถคันนี้เนี่ย ผมว่ามันพร้อมมากหมดแล้วนะครับ ใครที่ไม่เคยได้ลองตัว เอฟ สิบ ห้าสองห้า ดี นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อต้องลองก่อนนะครับ คันนี้ราคาพิเศษจริงๆ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ไมล์แค่แสนสองนะครับ ราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่น ต้องลองเหยียบไปดูนะครับ อยากให้ดูอัตราเร่งเนาะแป๊บนึงนะครับ อยากให้ดูโอเค เรามาดูรายละเอียดแล้วก็เครื่องสเปคของตัว ห้าสองห้า ดี บี เอ็ม Series ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ดังนั้นออกมือหนึ่งมาประมาณ สามจุดเก้าเก้า ล้านนะครับ อันนี้เป็นตัว M Sport นะครับ เป็นตัว M Sport Package จากโรงงานนะครับสเปคเครื่องยนต์เนาะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ เป็นดีเซล Twin Power Turbo นะครับ เป็นเครื่องใหม่ของ BMW เอ่อณปัจจุบันนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ แรงม้าประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับ แล้วก็ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน ศูนย์ถึงร้อยประมาณ หกจุดเก้า วิ ผมลองเองประมาณ เจ็ด วินิดๆนะครับ ความเร็วสูงสุดประมาณ สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร แต่ผมขับ สองร้อย กว่าผมก็สุดแล้วนะครับ โอเค อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เขาเคลมไว้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ณ โหมดตัว Eco นะครับ แต่ผมทำได้ประมาณ สิบ สิบห้า ถึง สิบแปด นะครับ สิบแปด นี่คือผมขับธรรมดาเลยเนาะ โอเค อย่างแรกที่อยากให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านะครับ จะเป็นโครเมียมแล้วก็เป็นชุดแต่ง M Sport นะครับ ชุดแต่ง M Sport อย่างที่ผมบอกหลายๆคัน ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง M Sport ที่เป็นโค้งแบบนี้ออกมานะครับ อย่างที่สองที่อยากให้ดูนะครับ คือไฟนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น Adaptive แอล อี ดี นะครับ ถ้าเห็น แอล อี ดี เป็นแบบนี้แล้วนะครับ แอล อี ดี ข้อ โอ้ ตัวนี้ Option เยอะมากนะครับ แอล อี ดี Adaptive ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถเปิดเวลาเราเปิดไฟสูงนะครับ เออแล้วมีรถสวนมาเนี่ย ไฟมันจะทำงานเซ็นเซอร์คู่กับกล้องข้างหน้าตัวรถนะครับ แล้วก็ปรับให้ไฟเนี้ยมันสามารถหลบคนที่สวนมาหรือการที่เราจะขับตามรถข้างหน้าได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี ไฟ Daylight ตรงนี้เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ LCI เนี่ยดูง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นเนาะมุมตรงนี้ไฟมันจะมันจะโค้งมันจะตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็โค้งไป แต่ถ้าเป็นก่อน LCI ไฟมันจะกลมๆธรรมดานะครับ อันนี้ดูอย่างแรกชัดเจนนะครับ ชุดแต่งมามองจริงๆไม่ต่างนะครับ ไฟต่าง อย่างที่สองนะครับ ตัวแม็กเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เป็น ห้า ก้าน Double Stroke นะครับ เป็นลายประจำของชุด M อยู่แล้ว ซึ่งเห็น M Sport อยู่แล้วนะครับ ชุดนี้ก็จะมีเขียนแบต M Sport ตรงข้างๆขึ้นมานะครับ มีไฟเลี้ยวตรงข้างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้เปิด ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่สองอยากให้ดู Option สูงสุดของตัวซีรีส์ห้านี้แล้วนะครับ Option เกือบทุกอย่างหมดแล้ว อย่างประตูดูดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ประตูดูดทุกบาน เป็น keyless entry ทั้ง สี่ บานเลยนะครับ อ่า แล้วก็ประตูดูดทั้ง สี่ บานเลย มาดูข้างหลังนะครับ จริงๆ ไฟต่างจากเดิมไม่เยอะนะครับ อ่า แล้วท่อคู่ ตัวนี้เป็นท่อคู่ที่เป็นปลายเดียวนะครับ แล้วก็ตัว M Sport อย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วเนาะ ตัวไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มาดูข้างหลังดีกว่า เปิดกุญแจนะครับ อ่า เปิดฝานะครับ ไฟฟ้าตัวนี้เป็นตัวล็อกไฟฟ้าด้วย ข้างในก็ซีรีส์ห้าก็กว้างขวางเหมือนเดิมนะครับ โอเค ปิดก่อน โอเคครับ อีกหนึ่ง Option หนึ่งที่ที่ทุกคนผมว่าไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ คือ ห้าสองห้า ดี ตัว Minor Change ตัวนี้มันเตะฝาท้ายเปิดได้นะครับ กุญแจต้องอยู่กับตัวเนาะ เตะประมาณข้างๆเนี้ยครับ อ่า นะครับ ประตูฝาท้ายเปิดแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ว่าภายในเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ขึ้นมาในรถแล้วนะครับ อย่างแรกร้อนจริงๆนะครับเออนี่กุญแจนะครับ ตัวนี้จะมี Push Start แล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ที่ผมบอกเนาะ เป็นตัว M Sport นะครับ อ่า Push Start แล้ว อย่างแรกที่เห็นนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากให้ดูนะครับ รถคันนี้ไมล์แค่แสนสองนะครับ อ่า ตัว Minor Change เนี่ย อย่างแรกที่ผมรู้ได้เนาะนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าเป็นตัว ห้าสองห้า นะครับ เป็นตัว M Sport เนี่ยพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบนี้แล้วนะครับ พวงมาลัย M Sport นะครับ จะมีแบต M อยู่ตรงนี้ อ่า ผมรู้สึกว่าพวงมาลัย M แบบนี้นะครับ จะเหมือนกับตัว บี เอ็ม ในตัวปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ M Sport จะเป็นก้านกลมนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ข้างๆ นี้นะครับ เป็น Multi Function เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว limit นะครับ ตัวความควบคุมความเร็วเนาะ เหมือน Cruise Control เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากดตรงนี้เนาะ มันก็จะมีตัวสัญลักษณ์ข้างบนขึ้นนะครับ อ่า ไว้ปรับความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ถ้าผมกดปุ๊บเนี่ย ตัวจอจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ต้องคุยหลายรอบหน่อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสั่งงานด้วยเสียงนะครับ โอเค แล้วก็ตัวโหมดนะครับ ตัวโหมดเนี่ยก็ จะปรับปรับโหมดปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นข้างบนนี้นะครับ เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่า นะครับ อ่า เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เป็นปรับโหมด อันนี้เป็นเพิ่มเสียงนะครับ
International Nurse Day
อันนี้เป็นลดเสียงเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับ โอเค ซึ่งจะ connect เข้ากับ iDrive ทั้งหมดนะครับ โอเค ตัวนี้สั่งงานด้วยเสียงเนาะ อ่า โอเค ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเป็น M Sport จะเป็น trim ที่เป็นลายกึ่งๆ เหมือน Kevlar นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ถ้าคนชอบ เอ่อ ไม่ชอบ feeling นี้นะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดของ Luxury นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกันต่างกันที่ชุดแต่งไม่ใช่ชุดแต่ง M นะครับ แต่เปลี่ยนเป็น Mac เป็นอีกลายหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว สาม จอข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น Luxury นะครับ ก็จะถูกลงกว่าประมาณแสนแสนหนึ่งมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปรับกระจกนะครับ นี่ตัวพับกระจก นะครับอ่าดูกดนะครับเผื่อคนไม่เคย ไม่เคยรู้นะครับอ่าพับกระจก ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นม่านไฟฟ้านะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวล็อก ตัวนี้เป็นจะเป็นเบาะเบาะเมมสองสองระดับนะครับ เห็นตัวเซต ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ซึ่งมี เป็นเบาะเต็มตัวนะครับ ซึ่งจะมีตัวอุ้มเท้าตรงนี้เหมือนกัน ผมว่านะขาดอย่างเดียวเลย ช่วยให้ปรับพักที่พักขาตรงนี้เป็นปรับไฟฟ้าก็จะดีนะครับ แต่เบาะของ M Sport จะไม่เหมือนกับเบาะปกติทั่วไปนะครับ คือเบาะ M Sport จะค่อนข้างอุ้มเป็นเบาะเต็มตัวแบบที่ผมบอกตัวนี้เนาะโอเค นะครับโอเค มาดู iDrive ของเขาบ้างดีกว่า iDrive เนี่ยตัวนี้จะเป็นจอตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นจอ สิบจุดสอง นิ้วแล้วนะครับ ก็เป็น iDrive แบบ แบบเขียนได้แบบนี้นะครับ เป็นวงกลมวงใหญ่นะ ถามว่ามีอะไรได้บ้างนะครับ ก็มัลติมีเดียทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเมนูเนาะมัลติมีเดียก็ นะครับ ซี ดี Music Collection นะครับ มี external device แล้วอย่างที่ผมบอกก็ตอนนี้ก็จะมีเป็น Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ทั้งหมด ได้หมดเลยนะครับ วิทยุโทรศัพท์ Navigation ถ้าคนไม่เคยใช้ใช้ยากหน่อยนะครับ ผมยังไม่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยก็ยังรู้สึกว่า ยังใช้ลำบากแต่ผมว่าเป็น map ที่ค่อนข้างใช้ง่ายเนาะง่ายความหมายผมคือเวลากด ทุกอย่างเข้าไปนะครับ โอเคแล้วมันจะมี map บอกตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ซึ่งก็ผมว่ามันก็ใช้ สะดวกขึ้นระดับหนึ่งนะครับอ่าเห็นไหมครับ จะบอกทิศทางตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราต้องไปทิศทางไหนนะครับ หรือเวลาเราพูดเนี่ยเราสั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนกัน หรือถ้าต้องการพิมพ์ตรงนี้นะครับ ตัว input ตรงนี้ใช้ voice input ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตัวเขียนเหมือนที่ผมเคยโชว์ในตัวของเคเหมือนกับ เอ็กซ์ สี่ ที่ผมเคยรีวิวได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Air แยกซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว trim แบบนี้ นี้จะเป็นตัวเกียร์นะครับแปด speed ตัวนี้จะเป็นเกียร์แปด speed นะครับ เป็นจอยสติ๊กเหมือนเดิม เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นรถเป็น traction control เนาะ ตัวนี้จะปรับโหมดได้สามได้สี่โหมดนะครับ อ่า ถ้าผมกดโหมดแรกนะครับ ก็จะเป็นโหมด Eco Pro นะครับ โหมดที่สองเป็น Comfort นะครับ โหมดที่สามเป็น Sport โหมดที่สี่เป็น Sport Plus นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้เหมือนกันนะครับ มี Parking Sensor นะครับ Auto Hold เนาะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Hold เนี่ย เวลาสมมุติเรากดไว้นะครับ แล้วเวลาเรารถติดอะครับ เราปล่อยเบรกเนี่ย รถมันก็จะหยุดได้ปกตินะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งดูข้างหลังดีกว่าว่าแล้วข้างหลังเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ มาดูข้างหลังนะครับ ห้าสองห้า ดี นะครับ เอ่อจริงๆ ผมว่ามันก็เหมือนกับ ห้าสองศูนย์ ดี ตัวตัวที่รีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็คือมีม่านมีบ้านหลังตรงนี้นะครับ ม่านข้างๆตัวนี้เนาะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แอร์มีแอร์แยกของเรามีไฟเหมือนกัน ผมว่าเหมือนกันครับ Option แต่แค่ต่างแค่ trim ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น trim M Sport เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่วางของก็เหมือนกัน จริงๆ ไม่ได้ต่าง สบายก็เหมือนเหมือนกับซีห้าปกติทั่วไป ไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร โอเคครับ มาสรุปรถคันนี้เหมาะกับใครนะครับ บี เอ็ม Series ห้าสองห้า Diesel นะครับ M Sport ตัวปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมที่เป็น จี สามสิบ ตัวนี้เนี่ยไม่แค่แสนสองนะครับ มี warranty พิเศษนะครับ เอางี้อธิบายง่ายๆว่า บี เอส ไอ เนี่ยมันมันหมดไปที่แสนสองอยู่แล้วนะครับ แต่มันมี warranty พิเศษคือเครื่องเกียร์อุปกรณ์ที่มากับรถทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ใช่อุปกรณ์สิ้นเปลืองเนี่ย ถ้ามีปัญหายังเข้าศูนย์ได้ถึงที่ สองแสน โลนะครับ มี warranty เครื่องเกียร์เนาะย้ำว่าเป็น warranty พิเศษนะครับถึง สองแสน โล คือจะบอกว่าไอ้เรื่องที่ต้องซ่อมหนักๆเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ เข้าศูนย์จัดการได้หมดเลย แล้วก็รถคันนี้เนี่ย Option เยอะที่สุดแล้วนะครับ ถ้าจะต้องการซีรีส์ห้าเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ต้องการซีรีส์ห้าที่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ Option ทั้งมัลติมีเดียเนาะเล่นแอปพลิเคชันได้ทั้งหมด แล้วก็ประตูดูดเครื่องแรงเอาไปแต่งได้อีก ผมว่าแรงม้าก็เพิ่มได้อีกนะครับ แม็กก็เป็นขอบ M เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย ผมบอกเลยว่าคนหาเยอะมากนะครับ คนที่ถามคอมเมนต์มาล่าสุดรีบเข้ามาดูได้เลยนะครับ ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถูกแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้ตัวไม่ใช่ ห้าสองห้า ดี เนี่ย ผมก็เห็นเขาขายกันปี สิบเจ็ด เนี่ยยังล้านสี่ล้านสามล้านสี่อยู่เลยนะครับ ราคาเท่ากับ รถคันอื่นนะครับ ที่เป็นซีรีส์ ห้าสองศูนย์ ดี แต่ตัวนี้เป็น M Sport นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเท่านั้นนะครับ โอเคไหมใครสนใจคันนี้คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยขับ ห้าสองห้า ตัว LCI ตัวนี้ เห็น Option แล้ว ผมว่าอยากให้ลองครับ เพราะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ทุกคนหามากขับสนุกนะครับ แรงและข้างหลังก็นั่งสบายด้วยนะครับ แล้วก็มาเล่นเกมอย่างนี้ดีกว่า เนื่องจากว่ามีคนถามดีเซลกันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมอยากเช็คนิดนึงว่าถ้าให้เลือก บี เอ็ม นะครับ ระหว่างเครื่องดีเซลกับเบนซินนะครับ คุณชอบเครื่องอะไร ถ้าใครชอบดีเซลกดหนึ่งนะครับ ใครชอบเบนซินกดสองเนาะ ผมขอบอกด้วยนะครับ ด้วยเหตุผลด้วยเนาะว่าทำไมถึงชอบนะครับ ผมอยากรู้เนาะ จะได้มาทำรีวิวต่อ สุดท้ายฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารีวิวรถสปอร์ตแล้วก็รถซิ่ง รถอีกหลาย ๆ คันที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์เอามารีวิวให้ทุกท่านดูได้เยอะขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ใครสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ